เราเดินทางถึงคู่ที่ห้าของรายการนะครับ เพชรมีชัยกับเซบาสเตียนครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ อายุสิบเก้าต่ออายุยี่สิบสี่ครับสิบสี่ไฟชนะเก้าแพ้ห้าครับเพชรมีชัยส่วนเซบาสเตียนนั้นสี่ไฟชนะรวดโอ้โห เอาละครับสี่ไฟของเซบาสเตียน นักชกจากปานามาครับวันนี้จะ โดนลบสถิติหรือว่าจะเพิ่มสถิติให้กับตัวเองครับ สี่ไฟชนะรวดนี่ไม่ธรรมดาแล้วครับนักชกต่างชาติ ฝากเราไปซ้อมที่ค่ายมวยอีเกิลมวยไทยครับ ส่วนเพชรมีชัยนั้นเป็นนักชกจากพังงานะครับ อยู่บ้านเขาเปาะครับ ค่ายมวยนี่ต้องบอกว่าเป็นค่ายมวยเล็กๆนะครับ อของคุณเพชรจักรีครับ ทำมวยด้วยความรักความทุ่มเทเลยครับ อาศัยว่า เด็กที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับมาฝึกมวยแล้วก็ พยายามจะสนับสนุนเด็ก ให้ห่างไกลยาเสพติดครับเขาปอมวยไทย เป็นค่ายมวยที่น่าชื่นชมนะครับ
วันนี้กองเชียร์มาเยอะนะพี่อ้นนะเสียงกรี๊ดเมื่อกี้นี่ ทีมงาน เพชรมีชัยเขาเปาะมวยไทย ส่วนทางด้านเซบาสเตียนนี่ต้องบอกว่าชกสี่ครั้ง
นี่ อ่าชนะรวดนะ
ชนะรวดโอ้โห
ของอีเกิลมวยไทย
บางหมานกับวันใหม่อีเกิลมวยไทย
ในหัว ในหัววันใหม่
ในหัว
<laughs>
ติดยศให้ก่อน
เพชรมีชัยนี่มี พี่ชายคนนะ
อืม
ชื่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว มีเพชรมีชัยมี พี่ชายเขาเพชรนำชัยหรืออะไรเนี่ย
อ่า น่าจะเป็นเพชรนำชัย
ไม่รู้ว่าคนไหนพี่คนไหนน้อง
นี่นี่คนนี้หนุ่มพังงา
อือหือ
นี่
อือหือ
หนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทย
กลับมาแล้วนะหนุ่มพังงานี่
อ่า
กลับมาอุ่นเครื่อง
อืม
วันนั้นเอาชนะคู่ต่อสู้ลงมาแบบ ขาดลอยละ
อ่าจะบอกเราทำร่างกายสักนิดหนึ่งอืม
ทำร่างกายหน่อย อ่าต่อยวันนั้นนี่ต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ต่อยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ คือเหมือนกับวอร์มร่างกายไปในตัวเพราะหยุดหยุดไปสองปีด้วยนะ
ครับผมครับผม อืม
วันหยุดรวมพลครับสับมือให้ชก เพชรมีชัยนั้นเป็นมวยที่ต้องบอกว่าเพลงเตะฉกาจฉกรรจ์เลยครับ
อ่าคู่นี้ชิงแชมป์ป่าตองคอมแบทลีกครับ
อ่า คือแกเตะได้สวยนะครับเพชรมีชัยจับตาดูดีๆนะครับ อ่า คือเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับ แต่อยู่ที่การยืนระยะแหละครับ
น้ำเงินนี่ปานามานะ <laughs>
<laughs> จังหวะถีบนี่ ดูกับชิงจังหวะนะครับ เซบาสเตียนขยับ
มาดู
วันนี้จะเสียสถิติหรือว่าจะเพิ่มสถิติเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ครับ
มา เจอแข้งขวาไปก่อนครับ
เสียงกรี๊ดลั่นเลยครับ
มาบอกทีนี้แฟนคลับแกมาเยอะวันนี้นะ
<laughs> ขยับโยกเข้าหา ชิงจังหวะออกแข้งกันอยู่เลยครับ
อ่าก็บอกว่าพังงาสามัคคีครับมากันเยอะเลยเอ้า
พยายามจะลงล่างแล้วเพชรมีชัย ซ้ายของเซบาสเตียนขวาของเพชรมีชัยดูครับแกเตะที่ เผลอไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวก็ขึ้นก้านคอครับ
เสียงกรี๊ดเลยครับ
เซบาสเตียนไม่สนแล้วครับพยายามจะ ก้าวเท้าเข้าหาครับ เอาละครับ จังหวะลงล่างเช็คช่วงล่างครับ กระแทกหมัดแย็บซ้ายเติมด้วยแข้งขวาครับเซบาสเตียน เพชรมีชัยกระแทกหมัดแย็บซ้ายแล้วพยายามจะเจาะล่างครับแล้วมีถีบซ้ายไว้
เอาละครับต้องมาดูครับเป็นเกมสั้นหรือว่าเกมยาวครับ นี่ โอ้แม่ตบด้วยฮุกซ้ายครับ อุ้ยขวาไม่โดนครับแม่
อืม โอ้โห เฉียวศีรษะไปนิดเดียวครับ ถึงด้วยหมัดหนึ่งสอง แทกหมัดแย็บซ้ายครับเซบาสเตียน เพชรมีชัยโอ้โห รอจังหวะสวนด้วยแข้งขวาแล้วครับเพชรมีชัยดูครับ อือเอาแล้วครับลงล่างนะครับเซบาสเตียน อย่าสะดุ้งให้เห็นนะครับ อืม
ขยับมีแย็บมีหลอกมีล่อครับ อ่า
พยายามจะใช้ซ้ายนำร่องนะครับกระแทกหมัดแย็บซ้ายครับเซบาสเตียนแล้วลงล่างเล่นงานพับนอกพับใน
อืม
มีจริงมีหลอกครับ
อ่าดู
ดูครับ
หมดยกก่อนครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ดูภาพช้านะครับจังหวะหวดขวาของเพชรมีชัย เอาละครับเจอซ้ายสวนครับ มาแล้วครับแข้งขวา แล้วนี่ครับดึงครับแม่โดนไปสองดอกนะครับดอกที่สามต้องดึงแล้วครับ จังหวะกระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วลงล่างของเซบาสเตียน เอาละครับคู่ต่อไปครับ
Ladies and gentlemen, is our next competition. We have the championship Patong Combat League is kickboxing between the warrior from Thailand and the warrior from China. เอาละครับคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ ป่าตองคอมแบทลีกครับในสไตล์ kickboxing ครับ นักสืบพิทักษ์ สมสครับเจอกับเกาฉิงจากประเทศจีน แล้วก็ขอขอบคุณครับมิสมิลานา from Russia Spicy Ball
ยกที่สองครับ Petchmeechai Khaopho Muaythai กับเซบาสเตียน อีเกิลมวยไทยครับ นักชกจากปานามานะครับ ขอโทษขอโพยกันครับ วางแข้งขวาเลยครับเพชรมีชัยเจอขวาสวนครับคนละดอกคนละทีอ้าวมาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแต่โอ้โห แกโหนขึ้นไปเลยครับ
กองเชียร์ชอบใจครับ อยู่ที่การยืนระยะของเพชรมีชัยนะครับ
โอ้โห
โอ้เจอหมัดลำตัว
เซบาสเตียนล็อกในเพชรมีชัยตีด้วยขวา พยายามจะเบียดแล้วครับเซบาสเตียน เอาแล้วก้าวเข้ามาล็อกในเพชรมีชัยตีเลยครับ
หน้าวงในนี่ เพชรมีชัยทำได้ดีนะ
เซบาสเตียนแหย่ซ้ายแล้วพยายามจะ เพชรมีชัยล็อกในทันทีครับ
<laughs> พยายามจะโหนครับเซบาสเตียนก็ทิ้งลงไปเลย
<laughs> อ่า ขยับ ต้องเร่งต้องเบียดแล้วครับโอ้โห้
โอ ย อ่า
จังหวะฮุกซ้ายหน้าครับ เอาเอา
อ่าวงในล็อก อืมน่ากลัวนะฮุกซ้ายแบบนี้
เดินต่อครับ กระแทกหมัดเย็บซ้ายดึง อ่าแล้วลงล่าง ขยับเข้ามาครับตบด้วยฮุกซ้ายแล้วพยายามจะเติมด้วยแข้งขวาแม่สวนด้วยขวาก็ไม่โดนครับ อือก้าวเข้ามาเสียบเลยครับเพชรมีชัย เอาเซบาสเตียนขวางหน้า โอ้โห
<laughs> อืม
อย่าอ่อนให้เห็นนะครับ
อยู่ที่การยืนระยะของเพชรมีชัยแหละครับอืมว่าอย่างไรครับ โอ้โห เซบาสเตียนหูซ้ายลำตัวครับอืม อย่าตัวงอเป็นกุ้งนะพี่อ้นนะ
โอ้โห โดนแล้วอย่าสะดุ้งนะครับ อ่าเซบาสเตียนยังคงเดินหน้าต่อ อ่าต้องเบียดแล้วครับ พยายามจะโอ้โหศอกกลับมา
อืมเจอฮิรันม้วนแผ่นดินครับโอ้โห
โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับดอกเมื่อกี้เอาละครับเซบาสเตียนขยับเข้ามา เพชรมีชัยวางซ้ายเจอขวาสวน ขยับเข้ามาครับโอ้พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวอ้าวเพชรมีชัย อือหือ
มาเจอฮุกซ้ายลำตัวนี่แหละครับอ่าพยายามจะคืนด้วยแข้งขวา อืม
โอ้โหจังหวะเสียบขวาครับเพชรมีชัย พยายามจะสลับขาเซบาสเตียนเบียดเข้ามา
เวลาแกทำได้ในเสียงเชียร์น่าดูเลยนะหมดยกก่อนพักก่อนครับ
ดูครับจังหวะต่อยขวาแล้วฮุกซ้ายครับอือหือ อ่าแทงหมัดเย็บซ้ายครับ ดึง ดึงแล้วพยายามจะคืนด้วยการเจาะยางครับ ก้าวเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับ เพชรมีชัย แล้วนี่ครับจังหวะโอ้โหศอกกลับครับ ก้าวเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวาครับเพชรมีชัย ไม่จังหวะก้าวเข้ามาแล้วโยนด้วยเข่าของเพชรมีชัยนี่ทำได้ดีนะครับ เอาละครับ ติดตามกันต่อครับ
อยู่ที่การวางแผนครับเกมของไกลครับ โดนท้องอย่าสะดุ้งนะ <laughs>
ยังมีเวลาครับยกที่สามครับ เอาละครับล็อกในเลยครับเพชรมีชัยโอ้โหแต่เจอเหลี่ยมของเซบาสเตียน ล็อกในเซบาสเตียนพยายามจะทิ้งด้วยหมัดอ่ะแข้งขวามาครับเพชรมีชัยอวดขวาอวดขวาอวดขวา อ่าแต่เจอตัดล่างครับ
เอาละครับยกนี้พยายามจะชิงเดินครับถอยไม่ได้ครับอ้าวโดนครับถอยก็โดนครับ
เอาล็อกในได้ปักด้วยศอกขวาครับเพชรมีชัยโอ้ช่วงต้นน้ำนี่แกทำได้ดีเลยครับ
แต่ว่า
อ้าว
ลำตัวลำตัวนี่งอเป็นกุ้งนะพี่อ้นนะ
โอ้โห เออ เอายังคงเดินต่อครับเซบาสเตียน นักชกจากปานามา กระแทกหมัดยับซ้ายเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วครับแล้วลงล่างเอาเพชรมีชัยว่าไง อือหือโอ้โหโดนโดนลำตัวแล้วแก มีสะดุ้งครับ
มา เขาบอกว่ามีสะดุ้งเหมือนกุ้งโดนไฟเลยครับโอ
โอ้
้
ย
ย แม่
อือหือ
กรรมการนับ
อือหือ โอ้โหพยายามจะกระโดดเข่าลอยเข้าใส่ครับเพชรมีชัยเอา ขวางหน้าตี อือหือ โอ้พยายามจะสวนด้วยศอกครับเพชรมีชัยมาอีกแล้วก็แข้งขวาแล้วตบด้วยฮุกซ้ายครับพยายามจะเล่นเป้าใหญ่นะครับอือหือ
มา
โอ้
โอ้โหครับ
ปิดเกมหรือเปล่าครับ ปิดเกมครับ
จบข่าวเลยครับจบข่าวครับ
โอ้แล้วเพิ่มสถิติเป็นห้าไฟชนะรวดครับ มาดูครับนี่โอ้โหแกจิ้มเข้ามาเฉยๆเลยครับ หมัดซ้ายนะครับ เอาแล้วหวดด้วยแข้งขวา ตบด้วยฮุกซ้ายนะครับ พยายามจะปักศอกซ้ายสวนครับเพชรมีชัยเซบาสเตียนอวดด้วยซ้ายเลยครับ มาดูครับจังหวะหวดซ้ายดอกนี้ครับ ปิดเกมเลยครับ
By the way of knockout and the winner, Blue Corner. And congratulations again for the new champion, Sebastian Castillo.